ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบเช็คราคาขายส่งสินค้าสล็อตดิวเลอร์นะครับดิวเลอร์เนี่ยก็จะมีหลายเลเวลนะครับก็จะได้ราคาส่งสินค้าเนี่ยที่ราคาไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะมาดูระบบการใช้งานดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนอย่างแรกเนี่ยเราแอดมินก็ล็อกอินเข้ามานะครับเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดครับหน้าแดชบอร์กก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีข้อมูลทั่วไปนะครับต่อมาก็จะมีเมนูครับมีแดชบอร์ดจัดการสินค้า ถ้าสินค้าก็สามารถเพิ่มสินค้าจากตรงนี้ได้ลงค้นหาได้จากตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีกองหมดหมู่จากตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาตรงนี้ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้นะครับต่อมาก็จะเป็นดการหมดหมู่สินค้านะครับส่วนว่าอาจจะเพิ่มไปสักหมุดหมู่หนึ่งครับเพิ่มเข้าไปผมก็เพิ่มเข้าไปนะครับเป็นอุปกรณ์ช่างนะครับสินค้าอุปกรณ์ช่างก็กดเพิ่มหมุดหมู่นี่บก็จะมีหมดหมู่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้ก็จะแสดงจํานวนหมดหมู่ครับ อ่าแล้วก็สินค้าในหมวดหมดหู่นั้นๆอ่าก็มีจัดการเลเวลของลิเร์นะครับเช่นตอนนี้ดียมีเลเวลหนึ่งลดห้าเปอร์เซ็นจากราคาป้ายนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเลเวลสองนะครับเลเวลสามเราก็ตั้งเลเวลได้ครับเช่นอ่สาสมวนผมสร้างเลเวลสี่ขึ้นมาลดจากราคาป้ายประมาณสิบสองเปอร์เซ็นนะครับรายลเอียดก็คือลดจากราคาป้ายสิบสองเปอร์เซ็นะครับเรากดเพิ่มเลเวลก็จะมีเลเวลสี่ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จัดการผู้ใช้งานนะครับก็คือตัวจัดการดิวเลอร์นั่นแหละตัวนี้ก็สามารถดูดิวเลอร์ทั้งหมดนะคะว่ามีคนแล้วก็สามารถกรองดิวเลอร์นะครับว่าเรเวลนี้มีกี่คนครับตัวกรองก็อยู่ข้างบนนี้เลยใช้ง,งานง่ายๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเพิ่มดิวเลอร์ใหม่นะครับส่วนิ่มผมเพิ่มดิวเลอร์ใหม่ครับเป็นเรเวลสี่เลยแล้วกันนะครับข้ามสามเลยเป็นสี่เลยจะกรอกข้อมูลลงไปก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้วครับก็กดเป็นข้อมูลดิวเลอร์ก็จะได้ข้อมูลดิวเลอร์ อ่าเลี้ยวสีขึ้นมาเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้เพิ่มสินค้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มสินค้ากันก่อนก็จะใส่สินค้าเข้าไปครับส่วว่าเป็นหมวดหมดูม่ล็กทรอนิกส์แล้วกันตอนนี้ก็อ่าใส,ขส,าส,าสา่ข้อมูลสินค้าเสร็จแล้วครับก็กดเซ็รูปเลยเรียบร้อยแล้วก็มันจะข้อมูลลงไปก็เพิ่มสินค้าใหม่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นทีวีห้าสิบนิ้วขึ้นมาอ่าต่อมาเดี๋ยวเราเข้าสู่ user ของด e a l e r นะครับก็จะระบบก่อน ตอนนี้เราก็เข้าสู่อ่า user ของดิวเลอร์เรืวหนึ่งนะครับก็กดเข้าสู่ระบบพอเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าดิวเลอร์เนี่ยจะได้ส่วนล <Okay. S 1> ดเรืวหนึ่งอ่ะใก้ห้าเปอร์เซ็นตนะครับจากราคาป้ายเห็นไหมครับก็จะขึ้นลดห้าเปอร์เซ็นจากราคาปลายดิวเลอร์ก็จะเห็นราคาที่เขาได้ราคาส่งอ่าในเรวอหนึ่งของเขานะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีสินค้านะครับแล้วก็สามารถค้นหาสินค้าได้เ <Okay. S 1> ช่นทีี กดค้นหาเนี่ยก็กดค้นหาสินค้าได้หรือว่าจะเลือกตามหมวดสินค้าได้นะครับต่อมาเรามาดูเลี้ยสี่นกนะครับที่เราตั้งเอาไว้เลี้ยเลี้ยวสี่เนี่ยเราตั้งไว,ว้ว่าลดอาจราคาไฟคือสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมราคาก็จะถูกลงจะลดนะครับสิบสองเปอร์เซ็นต์อ่าเสร็จแล้วครับก็จะเสร็จสิ้นนะครับสําหรับ อ่าร,ระบบเช็คราคาขายส่งสินค้าของดิวเลอร์นะครับที่มีเลเวลหรือว่าส่วนลดเนี่ยต่างกันนะครับแต่ละดิวเลอร์นะครับจะมีราคาไม่เท่ากันส่วนลดไม่เท่ากัน